เปลี่ยนตัวข้าที่ทั้งสอนพระรามยังกลัวความใจผู้ร้ายก็ตามต้องลุกมนใจจะไม่อาหาลงใจให้บายกับฉัน อืม
ฉายแววความเป็นพระเอกลิเกตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะสำหรับน้อง บี เอ็ม ลูกชายของเฮนน้ำเพชรอเนกลาภพี่สาวของแบงค์ศรราม เพราะครอบครัวเป็นสายเลือดศิลปินโดยแท้ จึงส่งต่อความสามารถและพรสวรรค์การร้อง การรำลิเกมาแบบรุ่นสู่รุ่น อย่างที่ทราบกันว่าทั้งศรรามและน้ำเพชรก็เล่นลิเกมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ส่งต่อให้รุ่นลูกแล้วเพราะน้องเบนลูกชายคนโต เดินตามรอยคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อย ล่าสุดคุณแม่เฮนก็สอนให้น้อง บี เอ็ม ลูกชายคนที่สองร้องลิเกแล้วด้วย
อ่ะ
เปลี่ยนตัวข้าที่ทั้งสอนพระรามยังกลัวความใจผู้ร้ายก็ตามต้องลุกมนใจจะไม่อาหาลงใจให้บายกับฉัน อืม
เนื้อมีแค่นี้เหรอ เออเออคืออะไร
ใช่ ก็คือที่ที่น้ำเบงร้องไง
ไหนร้องยังไงนะ
อืมแบบเนี้ย
แม้ว่าเนื้อร้องจะยังไม่เป๊ะเหมือนรุ่นใหญ่ แต่ความน่ารักเวลาขึ้นเวทีก็ทำเอาแม่ยกหลงกันเป็นแถว
เล็กอยากกินนม
น้อยกินนมอะไรลูก
กินนมมหาลัย
กินนมมหาลัย เอ้ยสั่งคนพ่อลูกสั่งคนพ่อลูกโตแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวอาบอบนวดแน่
ทำไมไม่กล้ารับจากเขาอ่ะ
คืน
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาหาคุณยายก่อน
จะไปเขินอะไรเขาเอารางวัลมาให้
ครับครับมาหาคุณยายก็นี่เร็ว
เออ เห็นผู้หญิงไม่ได้เขินไม่เหมือนพ่อมึงเลยพวดเข้าหาเลย พวดเข้าหาไปรับรางวัล นี่นี่เดี๋ยวพี่เขายืนรอนานแล้วเอาตังค์เขาหน่อยลูกมารับรางวัลหน่อยเดี๋ยวเขาเสียใจ นิดนึงนิดนึงนี่เอาเบลอยู่ด้วย
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาเราเป็นอะไรล่ะ เป็นอะไร
ๆขอบคุณครับ
พ่อมึงรวยแล้วหน่อย
อะไรนะ มันบอกกับผมว่าพ่อคนรวยแล้วหรือไง
นอกจากนี้ความช่างพูดช่างเจรจาขี้อ้อนของน้อง บี เอ็ม ก็ทำเอาลุงป้าน้าอารักและเอ็นดูหนูน้อยคนนี้เอามากๆ หนุ่มน้อย บี เอ็ม น่ารักน่าเอ็นดูซะขนาดนี้ไม่หลงรักได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะ รอดูได้เลยหนุ่มน้อยคนนี้แหละ อนาคตพระเอกลิเกประจำคณะศรรามน้ำเพชรแน่นอนค่ะ
แบงอุ้มหลานหน่อย แบงอุ้มหลานหน่อยอุ้มหลานหน่อยนะแบงอุ้มหนูหน่อย
อ้อนเลยตอนนี้ อ้อนพี่อ้อนนะ